Fantastic Four การกลับมาลบคำสาปกว่า 30 ปี
Folks, we all know the story. Four brave astronauts head up into space and come back forever changed.
หากพูดถึงฮีโร่ระดับตำนานของ Marvel ก็คงจะนึกถึง 4 พลังคนกายสิทธิ์หรือว่า Fantastic Four เป็นอันดับต้นๆ พวกเขาเนี่ยคือกลุ่มซูเปอร์ฮีโร่กลุ่มแรกใน comic ที่ก่อตั้งในปี 1961 จากปลายปากกาของ 2 ตำนานอย่างสแตนลีย์กับแจ็ค เคอร์บี้ แต่เมื่อพูดถึงภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Four เนี่ยเราจะนึกถึงคำสาปที่มีมายาวนานมากกว่าถึง 30 ปี หนังเรื่องนี้เนี่ยเคยถูกสร้างมาแล้วถึง 3 ภาค แต่ก็กลับไม่เคยที่จะประสบความสำเร็จเลยสักครั้งเดียว วันนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนย้อนกลับไปถึง 3 ภาคของ Fantastic Four ย้อนกลับไปในปี 1994 ก่อนที่จะมีสตูดิโอที่มีชื่อว่า Marvel Studio หรือว่า MCU โลกเนี่ยก็เคยมี Fantastic Four ในฉบับหนัง โดยที่มีโปรดิวเซอร์ที่มีชื่อว่าแบรนด์ไอซิงเกอร์และได้ร่วมงานกับผู้กำกับโรเจอร์ คอร์แมน
Doom, it's clobbering time.
The Fantastic Four.
และได้สร้างหนัง Fantastic Four ครั้งแรกทุนสร้างเพียง 1 ล้านดอลลาร์ แต่หนังเนี่ยก็ไม่เคยได้ฉายเลย แม้แต่รอบเดียวในโรงภาพยนตร์ เพราะหนังเรื่องนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นเพราะเหตุผลเดียวคือรักษาสิทธิ์การถือครองของตัวละครเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาในการขายจริง หรือว่าการโปรโมทอย่างจริงจัง สุดท้ายนี้ทาง Marvel เนี่ยก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์หนังกลับมา และเก็บไว้ในลิ้นชักกลายเป็นความลับและเป็นตำนานที่มีแต่คนดูใน YouTube หรือเวอร์ชั่นแผ่นเถื่อนเพียงเท่านั้น หลังจากที่ความสำเร็จของหนังซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยในยุค 2000 อย่าง X-Men หรือว่า Spider-Man 1 เนี่ยทาง 20th Century Fox เนี่ยก็ได้ตัดสินใจสร้าง Fantastic Four ในเวอร์ชั่นใหม่ที่ฉายจริงในปี 2005 และได้นักแสดงโด่งดังมาร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นเจสสิก้า อัลบา คริส อีแวน และไมเคิล ชิคลิส หนังเรื่องนี้เนี่ยได้คะแนนใน IMDb เพียงแค่ 5.7 คะแนน คำวิจารณ์เนี่ยต่างออกมามากมาย ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคำวิจารณ์ทางด้านลบ บางคนเนี่ยก็บอกว่าตัวหนังเนี่ยมีความเหมือนกับการ์ตูนมากเกินไป และตัวร้ายอย่างวิกเตอร์ วอนดูมหรือว่าด็อกเตอร์ดูมเนี่ยแสดงโดยจูเลียน แม็กมาฮอน โดยใน comic เนี่ยด็อกเตอร์ดูมเนี่ยมีความสามารถในระดับเทพ คืออาชญะผู้ครอบครองเวทมนต์และวิทยาศาสตร์ เป็นราชาแห่งลัตวาเลียที่ทั้งโลกเนี่ยจะต้องเกรงใจ โดยเก่งขนาดไหนเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็เหมือนกับเล็กซ์ ลูเทอร์บวกกับด็อกเตอร์สเตรนจ์และไอรอนแมนเข้าด้วยกัน แต่ในหนังเนี่ยวิกเตอร์ วันดูมเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยแม้แต่น้อย เพราะเขาเนี่ยเป็นเพียงแค่นักธุรกิจหนุ่มเนี่ยที่ได้ไปอวกาศกับเหล่าสี่กายสิทธิ์แล้วโดนรังสีคอสมิกเนี่ยเข้าไปเหมือนกัน จนมีพลังปล่อยไฟฟ้าได้ และผิวเนี่ยก็เริ่มกลายเป็นเหล็ก มันคือการตีความใหม่ที่ดูขาดเสน่ห์และยังมีคนให้ฉายาเขาว่า CEO ขี้น้อยใจที่มีพลังฟ้าผ่าติดตัวเท่านั้น และตัวเขาเองเนี่ยก็เพียงแค่หึงหวงตัวซูสตอมทำให้ในหนังเนี่ยตัวเขาเนี่ยก็แค่ต้องการที่จะกำจัดเพื่อนเก่าอย่างรีดริชาร์ดเพื่อที่จะเอาแฟนของเพื่อนเนี่ยคืนมาเท่านั้นเอง ในหนังเนี่ยก็ยังมีมุกตลกที่ใส่เข้ามา แต่ก็ยังไม่ช่วยอะไรเลย ถึงแม้ว่ากระแสด้านลบจากคำวิจารณ์และคะแนนจาก IMDb เนี่ยจะเลวร้าย แต่รายได้หนังเรื่องนี้เนี่ยกลับสวนทางกับคำวิจารณ์ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยทำรายได้ไปถึง 333 ล้าน US ดอลลาร์จากต้นทุนเพียง 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้เนี่ยตัวหนังเนี่ยยังมีเคมีตัวละครที่ดูเข้ากันมากๆ อย่างคริสอีแวนกับไมเคิลชิคลิสเนี่ยดูมีชีวิตชีวามากขึ้น และตัวละครหลักเนี่ยก็ถูกปูอย่างรวดเร็ว ก่อนเข้าสู่ฉากแอคชั่นและฉากไคลแม็กซ์ได้อย่างดี แต่ด้านดีเนี่ยก็มีด้านลบในส่วนตัวของผู้กำกับอย่างทิมสตอรี่แฟนๆเนี่ยก็ยังตั้งคำถามกับผู้กำกับว่าขาดประสบการณ์ในด้านของ CG และโปรเจกต์นี้เนี่ยก็ผ่านผู้กำกับและนักเขียนบทมามากกว่า 10 คน จนทีมสร้างเนี่ยก็ต้องปรับบทใหม่ในหลายๆ รอบ กลับไปกลับมา หลังจากที่ 4 กายสิทธิ์เนี่ยได้กำไรอย่างมากมาย ทาง Fox เนี่ยก็จึงรีบออกภาค 2 กับ Fantastic Four Life of the Silver Surfer ในปี 2009 ในภาคนี้เนี่ยก็ได้เปิดตัวพลัง cosmic อย่างกาแล็กตัสและมีผู้ประกาศข่าวประจำตัวของเขาอย่าง Silver Surfer เป็นตัวละครที่เท่ ใครต่างคนก็ชอบกัน ส่วนตัวนะครับผมว่าตัวละคร Silver Surfer มันเท่มากๆ เพราะว่ามีพลังที่ทะลุทุกอย่างได้ สีของมันเนี่ยก็เป็นสีเงินเงาวับ มาพร้อมกับบอร์ดสีเงินสุดเท่คู่กายของเขา โดยที่ตัวละครนี้เนี่ยก็เปิดตัวมาเท่ไม่แพ้ตัวละครอื่นเลย ก่อนอื่นผมขอพูดถึงสิ่งมีชีวิตกึ่งเทพนี้หน่อยแล้วกัน นั่นก็คือเจ้ากาแล็กตัสเป็นตัวละครที่ใช้ชีวิตด้วยการกินดาวเพื่อความอยู่รอด และการกินดาวเนี่ยแหละทำให้ต้องเจอกับ Silver Surfer ที่ขอเสียสละตัวเองมาเป็นผู้รับใช้แลกกับกาแล็กตัสไม่เขมือบดาวของเขา กลับมาที่ตัวหนังดีกว่า ภาคนี้เนี่ยเริ่มต้นจากทีม Fantastic Four เนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักกันในโลก Reed Richards หรือ Mr. Fantastic กำลังแต่งกับ Sue Storm ท่ามกลางพิธีวิวาห์นั้นก็มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญเนี่ยมาปรากฏตัวนั่นก็คือเจ้า Silver Surfer มนุษย์สีเงินที่ขี่กระดานเหาะไปมาได้ทุกที่ แต่ว่าเขานั้นก็ไม่ได้มาเพื่อทำร้าย เขาเนี่ยคือผู้ส่งสารของกาแล็กตัสสิ่งมีชีวิตระดับจักรวาลพลัง cosmic ในหนังเรื่องนี้เนี่ยได้คะแนน IMDb เนี่ยไปแค่ 5.6 เต็ม 10 คะแนน และในมะเขือเน่าเนี่ยได้ 37% ซึ่งเหตุผลที่ได้คะแนนต่ำเตี้ยเลี่ยดินขนาดนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยไม่มีความลึกซึ้ง ตัวละครในหนังเนี่ยก็ไม่มีการพัฒนามาจากภาคแรก แถม conflict หลักของทีม Fantastic Four กับ Silver Surfer เนี่ยถูกแก้ปัญหาง่ายจนเกินไปทำให้ตัวละครเนี่ยดูไม่ค่อยมีความน่าสนใจ และในตัวบทเนี่ยก็ยังมีการยัดฉากดราม่าที่ดูแล้วอึดอัดไปหมด รวมไปถึงตัวด็อกเตอร์ดูมเนี่ยก็ไม่ได้มีความน่าสนใจ เนื่องจากดรดูมที่ออกมาในตอนท้ายของตัวหนังเนี่ยมันดูอ่อนแอเกินไป แล้วก็ไม่สมฉายากับการที่เป็นดรดูมซึ่งต่างจากใน comic ทั้งๆที่เขาเนี่ยเป็นหนึ่งในวายร้ายที่มีศักยภาพสูงที่สุดในจักรวาลมาเวลแต่ในหนังเนี่ยกลับถูกใช้เป็นตัวประกอบอย่างแท้จริง ไม่มีแผนร้ายที่ลึกซึ้ง ไม่มีความน่าเกรงขาม และถูกจัดการง่ายเกินไป แฟน comic หลายคนเนี่ยมองว่าเป็นการดูหมิ่นตัวละคร ที่ความโหดเนี่ยคนสูงเทียบเท่ากับธานอสของมาเวลรวมไปถึง part ของไอตัวกาแล็กตัสเนี่ยหลายคนหวังว่าจะได้เห็นในแบบที่คู่ควรที่เป็นในร่างมหึมา ในชุดสีม่วงกับหมวกไซส์ 10 เมตร อันเป็นเอกลักษณ์บุรุษผู้กินดาวเป็นอาหาร และเป็นภัยคุกคามระดับจักรวาล แต่สิ่งที่ผู้ชมเนี่ยได้รับจาก Rise of the Silver Surfer เนี่ยกลับไม่ใช่แบบนั้นเลย ในตัวหนังเนี่ยมันไม่ได้มีร่างแล้วก็ไม่ได้มีเสียง ไม่มีแม้แต่วี่แววความรู้สึกที่น่ากลัวกลับกลายเป็นเมฆดำยักษ์ที่หมุนวนอยู่กลางอากาศเหมือนพายุฝุ่นที่ไม่มีตัวตนจริงๆสำหรับผมเนี่ยมองว่าไม่ใช่แค่การลดความยิ่งใหญ่ของตัวละคร แต่คือการลดตัวตนของหนึ่งในวายร้ายที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลของ Marvel เหมือนได้ลบออกไปจากหนังอย่างสิ้นเชิง คนดูเนี่ยก็เลยรู้สึกเหมือนโดนเท จากที่ควรจะได้เห็นเทพแห่งจักรวาล แต่กลับกลายเป็นแค่ฝุ่น PM 2.5 เวอร์ชัน CGI ที่แฟนๆเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น Cloud Galactus ที่ลอยไปผ่านหน้าจอแบบไร้พลัง และก็เหมือนมีดราม่าทางฝั่งตัวละคร และโทนหนังที่ดูเหมือนจะไม่ชัดเจน ตัวหนังเนี่ยก็เหมือนจะไม่มีฉากที่ดูแล้วน่าจดจำและรวมไปถึงความพยายามที่ทำให้ตัวหนังเนี่ยจะเข้าให้ได้กับทุกวัย อีกหนึ่งสัญญาณที่สะท้อนถึงความหมดใจของโปรเจกต์นี้นั่นก็คือ แววตาของนักแสดงหลักอย่างเจสสิก้า อัลบาเธอนั้นเคยให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกไม่มีอารมณ์ร่วมกับบทโซสตอมเลย จนบางครั้งเนี่ยผู้กำกับถึงขั้นบอกให้เธอว่าร้องไห้ยังไงก็ได้ให้ดูสวยไว้ก่อน ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยก็ไม่ช่วยให้อินกับตัวละครสักเท่าไหร่ ส่วนด้านคริส อีแวนตอนนั้นเนี่ยเหมือนจะยังไม่ได้รับบทกัปตันอเมริกา แม้ว่าตัวเขานั้นจะพยายามใส่เสน่ห์ของ Human Torch แต่เขานั้นก็ต้องหมดไฟกับการเป็นหนุ่มหล่อพูดจากกวนๆทำตัวเพลย์บอยซ้ำๆไปวันๆตามแบบฉบับของ Human Torch
Waiting outside the bathroom to try and catch me in a towel?
จากดราม่ามากมายทำให้รายได้ของหนังเรื่องนี้ไม่เป็นที่น่าพอใจ จากทุนสร้าง 120 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ทำรายได้เพียงแค่ 300 กับอีก 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพียงเท่านั้นทำให้ Fantastic Four เนี่ยถูกพักโปรเจกต์ไปนานถึง 8 ปี ก่อนที่จะถูก reboot ใหม่ในปี 2015 แต่ในภาคนี้เนี่ยกลายเป็นฝันร้ายครั้งยิ่งใหญ่ของเหล่าแฟนๆ กับหนัง Fantastic Four ของผู้กำกับจอช แทรง
Doom. If you want to stop him, it's going to take everything you have.
ทุกอย่างเนี่ยดูเหมือนจะไปได้ดีในด้านพล็อตเรียกว่าเอาคำวิจารณ์เนี่ยจากภาคเก่าเนี่ยมาแก้ไขได้เป็นอย่างดี เพราะว่าเนื้อเรื่องในปี 2015 นี้ถูกปรับให้โตมากขึ้น และเข้มข้นและดู dark หรือว่ามืดมนมากกว่าเดิม โดยเล่าถึงเรื่องเด็กอัจฉริยะในกลุ่มหนึ่ง ที่เดินทางไปยังมิติคู่ขนานที่มีชื่อว่า Planet Zero แล้วพวกเขาเนี่ยก็กลับมาพร้อมกับพลังที่เหนือมนุษย์ พูดถึงตรงนี้เนี่ยฟังเหมือนว่าจะมีความหวัง แต่ว่าจากความหวังเนี่ยก็กลายเป็นฝันร้ายในแทบทุกอย่างของหนัง ตั้งแต่ด้านพล็อตจนไปถึงงานภาพ CGI ยิ่งโดยเฉพาะฉากของเหลวสีเขียวของ Planet Zero เนี่ยยิ่งทำให้รู้สึกเหมือนว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยยังไม่เสร็จดีสำหรับฉากแอคชั่นในปี 2015 เนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลย ทั้งที่มีน้อยมาก แล้วก็มีแค่เพียงตอนท้ายเพียงเท่านั้น ผมดูแล้วเนี่ยไม่รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมีฉากไคลแม็กซ์ในตัวหนังเลย บทของหนังเรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแบนสนิทเคมีของ Fantastic Four ในภาคนี้เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกเลยว่าพวกเขาเนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกัน แถมในภาคนี้เนี่ย Human Torch เนี่ยก็แปลกไปจาก comic เพราะได้เอานักแสดงอย่าง Michael B. Jordan หรือว่าเป็นคนผิวสีเนี่ยเข้ามาเล่น ซึ่งต่างจาก comic และ 2 ภาคแรกอย่างสิ้นเชิง ถ้าเกิดผมเนี่ยไม่พูดถึง CGI เนี่ยก็คงไม่ได้ เพราะว่ามันคือหนึ่งจุดที่แฟนๆเนี่ยถกเถียงกันอย่างมากที่สุดว่าตัวละครอย่าง Human Torch เนี่ยรับบทโดย Michael B. Jordan งานกราฟิกไฟของเขาเนี่ยถูกจับตามองทันที เอฟเฟกต์เพลิงสีส้ม อมแดงเนี่ยที่ดูสมจริงเนี่ยแต่ปัญหาคือไฟเนี่ยดูไม่มีพลังและไม่มีสไตล์แบบที่ควรที่จะเป็น แล้วก็ไม่มีฉากไหนเลยที่คนเนี่ยจะพูดว่าเนี่ยแหละคือ Human Torch มีแต่เสียงกระซิบจากเหล่าแฟนๆที่พูดว่านี่หรือเปลวไฟหรือว่าหลอดอินฟราเรดกันแน่ อีกหนึ่งตัวละครเนี่ยที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คือ The Thing หรือว่า Brain Grimm ในเวอร์ชันนี้เนี่ยเขาได้ใช้ CGI แบบเต็มตัว แล้วก็ไม่มีชุดยางเหมือนภาคก่อนๆ เป็นโมเดล 3D แบบล้วนๆ มันดูนิ่งจนดูไม่มีชีวิตชีวา ส่วนด้านดีไซน์เนี่ยดูแล้วมีความแกร่งน่าเกรงขาม ดูสะใจและสมจริง แต่ก็ขาดความละเอียดทางสีหน้าท่าทางทำให้ขาดความรู้สึกของการเป็นมนุษย์ที่ติดอยู่ในร่างของปีศาจ และแถมยังไม่มีชุด บางคนเนี่ยก็เหมือนจะชอบความสมจริง แต่บางคนเนี่ยก็รู้สึกได้ว่ามันเหมือนแค่ก้อนหินที่พูดได้ ที่เดินไปเดินมาแบบหน้าเศร้าๆเท่านั้น ส่วนหัวหน้าทีมอย่าง Mister Fantastic อย่าง Reed Richards ควรจะมีพลังยืดหยุ่นในระดับเทพ แต่ในเวอร์ชันปี 2015 เนี่ยพลังของเขาเนี่ยถูกใช้น้อยมาก CG เวลายืดเนี่ยก็ดูไม่ลื่นไหลแบบที่ควรเป็น แถมในตัวหนังเนี่ยก็ดูเหมือนการยืดหดของตัวเขาที่ได้จากชุดของเขาเสียมากกว่า พลังที่เขาได้รับมาจริงๆเนี่ยเราจะได้เห็นแค่เพียงในช่วงท้ายที่ต่อสู้กับ Doctor Doom เอาละครับพอพูดถึง Doctor Doom หรือ Victor Von Doom ในภาค 2015 เนี่ยที่ได้รับบทโดย Toby Kebbell นักแสดงอังกฤษที่มากฝีมือ ที่ไม่ได้ไร้ชื่อเสียงเลย บทของเจ้า Victor Von Doom ในเวอร์ชันนี้เนี่ยถูกเปลี่ยนจากจักรพรรดิแห่งลาสเวเรีย ให้กลายเป็นแฮกเกอร์เนิร์ดจากคนที่เคยใช้เวทมนต์ควบคู่กับวิทยาศาสตร์ กลายเป็นคนขี้งอน และหายไปอยู่ในมิติ Planet Zero และเมื่อเขาได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง แฟนๆเนี่ยก็ต้องตกใจกับฉากที่เปิดตัวสุดเท่ พร้อมกับผ้าคลุมสีเขียวใน Planet Zero กลับกลายเป็นฟอยล์ขยะอวกาศ ส่วนดูมในเวอร์ชันนี้เนี่ยดีไซน์ก็เหมือนเอาชุดเนี่ยไปโยนในเตาเผา แล้วก็เอามาห่อหุ่น CGI ที่ไม่มีสีหน้า เหมือนหุ่นที่ปล่อยพลังได้ ยิ่งกว่านี้นักแสดงอย่างโทบี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าผมถ่ายฉากไว้เยอะมาก ทั้งฉากดราม่าฉากลึกๆ แต่ไม่มีสักฉากเลยที่ถูกใช้จริง เขานั้นก็กลายเป็นนักแสดงที่ได้เล่นดูม แต่ก็ไม่ได้เป็นดูม และสุดท้ายดูมคนนี้ก็โผล่มาแค่ 10 นาที ออกมาฆ่าคนแบบงงๆ แล้วโดนทีม Fantastic Four เนี่ยรวมพลังยำแบบเร่งรีบ ก่อนที่หนังเนี่ยจะโดนตัดจบราวกับโดนดึงปลั๊กจากความล้มเหลวที่มากมายขนาดนี้ก็ไม่แปลกที่คะแนนรีวิวจาก 2 เว็บไซต์หนังดังอย่าง IMDb และมะเขือเน่าเนี่ยได้เพียงแค่ 4.3 คะแนน ส่วนมะเขือเน่าเนี่ยได้เพียงแค่ 9%และหนังเปลวไฟแห่งความหวังก็ได้มอดไหม้ลง รายได้ที่รับไม่ได้จากทุนสร้าง 120 ล้าน ดอลลาร์สหรัฐ กวาดรายได้ไปเพียง 167 ล้าน ดอลลาร์สหรัฐ จึงเป็นหนึ่งในหนังที่ขาดทุนยับที่สุด เรียกได้ว่าแย่ทั้งคำวิจารณ์และรายได้ และ Fantastic Four ในภาคนี้กลายเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่โดนวิจารณ์เละที่สุดในทศวรรษ แต่ว่าดราม่าขนาดนี้ก็ยังไม่หมด ทางด้านผู้กำกับอย่างจอร์จ แทรงเนี่ยก็มีปัญหากับทีมงาน จนมีข่าวว่าถูกถอดออกจากการควบคุมช่วง post production และฉากสำคัญในหลาย ๆ ส่วนเนี่ยก็ถูกตัดออก แทรงเนี่ยถึงกับโพสต์ว่าผมเคยมีเวอร์ชั่นที่ยอดเยี่ยมของหนังเรื่องนี้ แต่คุณไม่มีวันได้ดูมัน Fantastic Four ในเวอร์ชั่นปี 2015 คือบทเรียนราคาแพง ทั้งแฟนหนังทีมสร้างไม่มีวันลืมเลย แต่ในปี 2025 นี้การกลับมาอีกครั้งของ Fantastic Four The First Step
Famous around the world, please welcome the Fantastic Four.
I herald his beginning. I herald Galactus.
We will face this together. We will fight it together. As a family.
Get us out of here, Ben! Hold on!
ภายใต้ชื่อของ Marvel Studio หนังเรื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่เป็นหนังฮีโร่เรื่องหนึ่ง แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ของทั้งจักรวาล ตามชื่อเลยว่า The First Step เป็นหนังฟอร์มยักษ์เรื่องแรกของเฟส 6 และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของสงคราม Multiverse ครั้งใหม่ ที่ยิ่งใหญ่อลังการมากกว่าสงครามไหนๆ การกลับมาครั้งนี้มาพร้อมกับโลโก้ใหม่ นักแสดงชุดใหม่ และที่สำคัญคือความคาดหวังครั้งใหม่ นี่อาจจะเป็นก้าวแรกที่พา Fantastic Four ไปสู่จุดที่สมชื่อจริงๆ ก็เป็นได้ และสำหรับหนังภาคนี้จะไม่ได้เกิดขึ้นในจักรวาลหลักอย่าง Earth 616 แต่เป็นเรื่องราวในอีก Multiverse ตัวหนังเนี่ยจะมาในคอนเซปต์ของ Retro Futurism พาเราเข้าสู่ในยุคของคนในปี 60 ที่วาดฝันไว้ว่าอนาคตนั้นจะเป็นแบบไหน และหนังในภาคนี้อาจจะมาลบล้างคำสาปตลอด 30 ปี ทั้งในด้านของ CGI และตัวละครอย่าง Galactus ที่ปรากฏตัวในตัวอย่างหนัง เราอาจจะต้องรอดูกันว่าทางทีมสร้างเนี่ยจะทำ Galactus ออกมาได้ถูกใจคนดูขนาดไหน แต่ในส่วนตัวผมเนี่ยมองว่ารอบนี้จะเป็นอะไรที่ใครๆเนี่ยใฝ่ฝัน อย่างมนุษย์ยักษ์ใส่เกราะสีม่วงกับหมวก อันเป็นเอกลักษณ์ที่ตรงตาม comics มากไปกว่านี้ตัวละครอย่าง The Thing Human Torch Invisible Woman และ Mr. Fantastic จากในตัวอย่างทั้ง 3 ที่ออกมา เราจะได้เห็นพลังของพวกเขา และงาน CG ที่ดูยิ่งใหญ่มากขึ้น กับปฐมบทใหม่ของ 4 พลังคนกายสิทธิ์จากค่าย Marvel และมีข่าวลือหนาหูกันมากว่ารอบนี้ตัวละครอย่าง Franklin Richards เด็กพลังเทพผู้สามารถเปลี่ยนความเป็นจริงได้ อาจจะมีการปรากฏตัวและถูกพูดถึงในหนังของปี 2025 นี้ด้วย และในภาคนี้เรียกได้ว่าสะใจแฟนๆ comic เพราะ The Thing เนี่ยไม่ได้มาแบบชุดยาง และไม่ได้มาแบบ CG แบบไร้ความรู้สึก รอบนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้ถูกต้องและสมใจคนดู เหมือนใน comic ส่วน Invisible Woman ก็จะได้เห็นพลังล่องหนที่ออกมาแบบเต็มตา สุดท้ายนี้เราก็คงจะต้องลุ้นกันแล้วล่ะครับว่า Fantastic Four The First Step อาจไม่ใช่แค่ก้าวแรกของ 4 ฮีโร่ระดับตำนาน ในจักรวาลใหม่นี้ของ MCU แต่เป็นก้าวแรกที่คืนชีพความหวังความฝันและศักดิ์ศรี ที่แฟนๆ เนี่ยเฝ้ารอคอยมานานกว่า 30 ปี แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังที่จะเป็นสักขีพยานของยุคใหม่ ที่คำว่า Fantastic จะกลับมายิ่งใหญ่สมชื่ออีกครั้ง รอดูได้เลยกับ Fantastic 4 The First Step
What time is it, Ben?
No.
What time is it, Ben?
No, Johnny.
Say it!
I don't wanna!
Say it!